สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห นะครับ FC ทุกท่าน เกิดมาจนอายุปูนนี้แล้วนะครับ เพิ่งเคยเจอศิลปินไล่ฟ้อง FC ชาวเน็ตนะครับ FC ทุกท่าน หากินกับสังคม แต่ดันมามีปัญหากับสังคมนะครับ ที่เขาตำหนิติเตียนให้ศิลปินปรับปรุงแก้ไขนะครับ FC ทุกท่าน FC บางท่านก็ปรารถนาดีด้วยความคิดว่าศิลปินท่านเป็นไอดอลของตนเองนะครับ จึงทักเข้ามาด้วยความหวังดีอย่างจริงใจ แต่กลับได้รับคำตอบที่แสนจะขมขื่นนะครับ จากศิลปินโดยการด่าถึงพ่อถึงแม่นะครับ FC ทุกท่าน ทำให้ภาพพจน์ของศิลปินเสียหายนะครับ เป็นเพราะปากของตัวเองที่ไม่สมควรพูดในบางคำบางสิ่งนะครับ FC ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ สื่อสาธารณะกระจายไปทั่วโลกนะครับ การทำภาพพจน์ของตัวเองให้เสียหายนี่นะครับ หากมันเสียหายไปแล้ว ยากที่จะเอากลับคืนมาได้นะครับ FC ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจนิกกี้ชีเสิร์ฟก็ได้โพสต์ข้อความว่า ฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกง เจอคนจริงแฟนคลับลูกชาย เขาไม่ยอมให้อีมาลีฟ้องฝ่ายเดียว ถ้าพูดว่าสมน้ำหน้าจะใจร้ายไปไหม ชีวิตขาขึ้นวงเล็บศาลของอีมาลีคิวแน่นจริงๆ นะครับ FC ทุกท่าน ตามข่าวเขาบอกมานะครับ บอกว่าไล่ฟ้องชาวเน็ตไปแล้วร่วม 20 คนนะครับ 20 คนก็ 20 คดีนะครับ FC ทุกท่าน ขึ้นศาลเป็นว่าเล่นเลยนะครับ เป็นคดีที่หยุมหยิมรกศาลนะครับ คดีหมิ่นประมาทเล็กๆ น้อยๆ ฟ้องได้นะครับ แต่ว่าพอถึงศาลแล้ว ศาลท่านจะพิจารณาสำนวนคดีว่าสมควรรับฟ้องหรือไม่สมควรรับฟ้องนะครับ FC ทุกท่าน มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่หมอลำคิดนะครับ ไล่ฟ้องชาวเน็ตนะครับ FC ทุกท่าน เกิดฟ้องไปแล้ว เขาสู้ เกิดแพ้ขึ้นมาละ เขาฟ้องกลับนี่ซวยเลยนะครับ FC ทุกท่าน ไม่มีเวลาจะเอาสมองไปคิดไปพัฒนาองค์กรแล้วล่ะครับทีนี้ เพราะว่าสมองยุ่งๆ กับคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ มันไม่ใช่แค่วันเดียวจบนะครับ FC ทุกท่าน มันใช้เวลาในการพิจารณาคดีนี่นานนะครับ แล้วก็ต้องมาตามนัดที่ศาลนัดทุกครั้งเลยนะครับ ทีนี้แหละครับ คดียาวเป็นหางว่าว แล้วจะเอาเวลาไหนมาพัฒนาองค์กรนะครับ ไม่สามารถที่จะมีความคิดหรือว่าไอเดียใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นกับองค์กรได้เลยนะครับ เพราะว่าสมองมัวแต่ยุ่งๆ กับคดีความในชั้นศาลนะครับ โดยทั่วไปแล้วคนปกติทั่วไป เขาจะหลีกเลี่ยงการขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ เพราะว่ามันยุ่งยากเสียเวลาในการทำมาหากินนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานในแต่ละคดีนะครับ FC บางคดีนี่ 5-6 ปีถึงจะจบนะครับ บางคดีไม่จบนะครับ FC ทุกท่าน ส่วนทางบอสบิ๊กนี่นะครับ ไม่มีการฟ้องชาวเน็ตหรือว่า FC เลยนะครับ 100% ไม่มีสักรายที่บอสบิ๊กฟ้องนะครับ บอสบิ๊กก็ได้กล่าวไว้ว่า ในชีวิตนี้นะครับ มีการฟ้องดำเนินคดีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ FC ทุกท่าน ชาวเน็ตต่างๆ ที่เขาแซะบอสบิ๊ก คอมเมนต์ต่างๆ ที่ไม่ดีเข้ามานะครับ บอสบิ๊กเองก็มีสติที่ไม่ให้ค่ากับคอมเมนต์ลบๆ เหล่านั้นนะครับ เพราะว่าตนเองรู้ดีที่สุดว่าตนเองนั้นเป็นเช่นไรนะครับ FC ทุกท่าน ของจริงเพชรแท้ย่อมไม่กลัวการพิสูจน์นะครับ ชาวเน็ตบางคนนี่คอมเมนต์ถามบอสบิ๊กว่าเป็นกะเทยไหมนะครับ บอสบิ๊กก็ตอบโต้งๆ ไปเลยว่าเป็นกะเทยค่ะนะครับ บางคอมเมนต์นี่ก็ถามบอสบิ๊กว่าเป็นเกย์ใช่ไหมนะครับ บอสบิ๊กก็ตอบว่าเป็นเกย์ครับนะ เรียกได้ว่ารับจบทุกอย่างที่ชาวเน็ตอยากให้เป็นนะครับ ชาวเน็ตสายแซะต่างๆ ที่บูลลี่เข้ามานะครับ บอสบิ๊กนี่รับจบให้หมด เป็นทุกอย่างที่เธออยากให้เป็นนะครับ FC ทุกท่าน เป็นทุกอย่างที่ชาวเน็ต FC ชาวเน็ตอยากให้บอสบิ๊กเป็นนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กย่อมรู้อยู่แก่ใจตนเองนะครับ ว่าตนเองนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่ชาวเน็ตเขาคิดกันนะครับ พวกที่แอนตี้ทั้งหลายนะครับ คอมเมนต์ลบๆ ต่างๆ นะครับ บอสบิ๊กเขารู้ตัวเขาดีว่าเขาเป็นยังไงนะครับ เขาถึงไม่ให้ค่ากับคอมเมนต์ลบๆ เหล่านั้นนะครับ บอสบิ๊กเลือกที่จะปล่อยผ่านนะครับ มันจึงไม่จำเป็นใดๆ ที่จะมีการดำเนินการฟ้องร้องคดีกับชาวเน็ตนะครับ FC ทุกท่าน เพราะว่ามันเสียเวลาทำมาหากินนะครับ FC ทุกท่าน เลือกอยู่ให้เป็นนะครับ เพราะว่าการเป็นคนสาธารณะนี่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ FC ทุกท่าน มันต้องมีคนรักและมีคนเกลียดนะครับ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของสังคมชาวโลกนะครับ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด เป็นบุคคลสาธารณะนี่มันห้ามไม่ได้จริงๆ นะครับ FC ทุกท่าน ผิดกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ งานจ้างแทบจะไม่มีเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าทำตัวเองทำให้สังคมเขารังเกียจนะครับ เมื่อมีคนไม่ชอบมากๆ ผู้จัดจ้างจ้างไปก็ไม่มีคนเข้ามาดูนะครับ ผู้จัดงานก็ขาดทุน เมื่อเขาขาดทุนเขาก็หลาบ เขาก็ไม่กล้าจ้างมาอีกนะครับ FC ทุกท่าน กรรมคือการกระทำของตนเองทั้งสิ้นนะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนนะครับ นับวันยิ่งกระจ่างชัดขึ้นมาทุกวันทุกวันนะครับ FC ทุกท่าน